ทำไมต้องบัญญัติพระพุทธศาสนา เป็นศาสนาประจำชาติ ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย และบ้านเมืองเราก็เป็นนิติรัฐ คือตัดสินถูกผิดด้วยกฎหมาย ทุกอย่างต่างมีกฎหมายคุ้มครอง เพื่อแสดงถึงสิทธิอันชอบธรรม ในสิ่งนั้นๆที่ดิน ที่เคยเปิดโล่ง และถูกจับจองแบบง่ายๆ เพื่อเป็นที่อาศัยและทำกิน ต่างต้องมีโฉนดที่ดิน เพื่อแสดงถึงสิทธิการครอบครองอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่อยู่อาศัยที่เคยสร้างขึ้นแบบง่ายๆ ก็ต้องไปจดแจ้งเลขที่บ้านเอาไว้ สามีและภรรยาแต่งงาน ก็มีการจดทะเบียนสมรส ว่าเป็นผู้มีสิทธิ์อันชอบธรรม ในอีกฝ่าย อย่างถูกต้องตามกฎหมาย แม้แต่ป่าไม้ภูเขา สัตว์ป่า ล้วนมีกฎหมายคุ้มครอง วัฒนธรรมประเพณีต่างๆก็มีระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ พุทธศาสนาเป็นศาสนา ที่มีคุณูปการะต่อความสงบร่มเย็น ของสังคมไทยมานาน เมื่อได้นำเอาวัฒนธรรมประเพณีต่างๆลงไว้ในรัฐธรรมนูญแล้ว ทำไมจึงไม่เอาพุทธศาสนาซึ่งเป็นแหล่งกำเนิด แห่งวัฒนธรรมประเพณีไว้ด้วยกัน จะได้สนับสนุนซึ่งกันและกัน การบรรจุศาสนาพุทธ เป็นศาสนาประจำชาติไม่ได้หมายความว่า ประชาชนนับถือศาสนาอื่นไม่ได้ แต่หมายความว่า ประเทศยึดพุทธศาสนา เป็นแนวทางหลักในการดำเนินชีวิตมา ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต พระพุทธศาสนา ให้ความเป็นอิสรภาพอย่างเต็มที่ ต่อผู้ที่จะเข้ามานับถือ และนับถืออยู่แล้ว ผู้ที่นับถือพุทธศาสนา สามารถเข้าไปในศาสนสถาน ของทุกศาสนาได้ และสามารถเข้าร่วมศาสนพิธีกรรมต่างๆได้ ถ้าศาสนานั้นๆอนุญาต สามารถทำความเคารพศาสดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาอื่นก็ได้ พุทธมามกะเป็นใครก็ได้ ไม่ว่าผู้นั้นจะมีชาติตระกูลใด เป็นไปโดยไม่ต้องผ่านพิธีกรรมใดๆ ไม่ต้องทำพิธีรับศีลชำระบาป ไม่ต้องจุนเจิมหรือทำนิติกรรมเป็นเครื่องผูกมัด แม้จะแต่งงานกับชาวพุทธ ก็ไม่บังคับว่าจะต้องเปลี่ยนมานับถือพุทธศาสนา เพราะศาสนาพุทธมีความเชื่อว่า บุคคลใดหากมีความเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้ว่าบุคคลนั้นจะอยู่อย่างโดดเดี่ยว และไม่อยู่ในมณฑลของพุทธศาสนา แต่เขาก็กล่าวได้ว่าเขาเป็นชาวพุทธ หรือเป็นพุทธมามกะได้ และกฎข้อสำคัญของพุทธศาสนา คือปราศจากคำสอนให้เบียดเบียนทำลายล้างกันโดยสิ้นเชิง เหตุนี้จึงไม่มีสงครามศาสนาพุทธเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนา หากใครอ้างทำสงครามในนามศาสนาพุทธ ยิ่งมีโทษหลายเท่านัก หลายเท่าตัว บ้านทุกหลังย่อมมีเสาค้ำ ประเทศไทยเราเติบโตมั่นคงมาได้ เพราะสามเสาหลัก ก็คือชาติ พุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ไม่ริษยาลัทธิ เสรีภาพของศาสนาในเมืองไทยเรานี้อาจจะไม่มีก็ได้ ถ้าองค์พระประมุขนับถือศาสนาอื่น ที่ส่วนใหญ่เป็นศาสนาที่ริษยาลัทธิ มีความรังเกียจคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาเดียวกัน ลองคิดดูเอาเองก็แล้วกัน พระพุทธศาสนาเพียบพร้อมด้วย พระวิสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ เป็นรัตนะอันประเสริฐ ดำรงอยู่คู่แผ่นดินสยาม มาแต่บรมพระมหากษัตริย์ ได้รับการยกย่องเทิดทูนว่า เป็นศาสนาคู่แผ่นดิน ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ให้ความคุ้มครองตลอดมา เป็นองค์ประกอบสำคัญยิ่งที่เพื่อให้ชนในชาติดำรง ตั้งมั่น อยู่ในคุณธรรมที่ให้เกิดประโยชน์สุข แก่ชนในชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ทุกเชื้อชาติ เป็นศาสนาแห่งธรรมาภิบาล ยังมนุษย์ที่เจริญแล้ว เสมอด้วยคุณธรรม รากฐาน ของศาสนา อันดีงามของชาติ ควรให้เยาวชนของชาติได้โอกาสในการศึกษา และได้เรียนรู้ปลูกฝังสิ่งดีๆ ให้เป็นรากฐาน แห่งสติปัญญาเบื้องต้น เพื่อเป็นพื้นฐานสร้างสำนึกที่ดี และเป็นรากเหง้าที่สำคัญ ให้ความดีอื่นๆที่ยังไม่เกิด ได้เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นแล้วก็เจริญมากขึ้น ศาสนาพุทธเป็นโอสถแห่งสัมมาทิฏฐิ เป็นรากเหง้าสร้างคุณธรรม ให้เกิดแก่มวลมนุษยชาติ ได้รับอุปถัมภ์ คู่แผ่นดินตลอดมา คำสอนในศาสนาไม่มีคำว่าตกยุค แม้ล่วงเลย สองพันหกร้อย กว่าปี คำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่สิบห้า พรรษา ไม่มีขัดแย้งกันทั้งเบื้องต้น เบื้องปลาย คุณค่าที่เกิดขึ้นได้ยิ่งน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก พระธรรมอันประเสริฐจะดำรงอยู่คู่แผ่นดินก็ต้องอาศัย พุทธศาสนิก ศึกษาให้รู้ถึงคุณค่าอันประเสริฐ ช่วยกันพิทักษ์รักษาให้พระรัตนตรัยอันประเสริฐ เป็นหลักคำสอนทางวิญญาณอยู่คู่ประเทศ คู่ชาติ เพื่อให้เป็นประโยชน์สุข เป็นรากเหง้าทางปัญญา แก่ลูกหลานในแผ่นดินไทย อันเป็นที่รักของเราสืบไป ขออัญเชิญ พระราชปณิธาน แห่งองค์พระมหากษัตริย์ อันสำคัญยิ่ง ของประเทศชาติ พระองค์ทรงให้ความสำคัญยิ่งต่อพระพุทธศาสนา ทั้งนี้ก็เพื่อความมั่นคงของชาติ พุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นการย้ำความถูกต้องต่ออนุชนรุ่นหลัง พระราชปณิธานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติ พระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสดาสมณะ พระโคดม ให้ยืนยงคงท้วน ห้าพันปี สมณพราหมณ์ชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะ วิปัสสนา พ่อชื่นชม ถวายบังคมรอยบาท พระศาสดา คิดถึงพ่อพ่ออยู่คู่กับเจ้า ชาติของเราคงอยู่ คู่พระศาสนา พุทธศาสนาอยู่ยง คู่องค์กษัตรา พระศาสดาฝากไว้ ให้คู่กัน ในวงเล็บจารึกในศาลพระเจ้าตากสินมหาราช วัดอรุณราชวราราม พระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตั้งใจจะอุปถัมภก ยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี ในวงเล็บพระราชนิพนธ์ นิราศท่าดินแดง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชนิพนธ์ไว้ในเทศนาเสือป่า ว่า เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องตั้งใจ ที่จะรักษาความมั่นคงของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย อย่าให้มีอันตรายมาถึงได้ ต้องรักษา พระศาสนาอันนี้ให้คงอยู่ในเมืองไทยอีกต่อไป ต้องรักษาไว้เพื่อเป็นมรดกแก่ลูกหลานของเราทั้งหลาย พระราชปณิธาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชนชาวสยาม พระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ความตอนหนึ่งว่าการปลุกจิตสำนึก ของชาวพุทธ เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาประจำชาติของเรา จึงเป็นโชคดีอย่างยิ่ง ที่ประเทศไทยเรา มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ทำให้คนไทยทุกเชื้อชาติศาสนา อยู่ร่วมกันด้วยความสุข มีความรักความปรารถนาดีต่อกัน มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกัน และมีความสมัครสมานสามัคคีกันเป็นอย่างดี การที่ยุวพุทธิกสมาคม ได้ตั้งใจพยายาม ในอันที่จะปลุกจิตสำนึกของชาวพุทธ ให้หนักแน่นมั่นคงในพระศาสนายิ่งขึ้น จึงเป็นเรื่อง ที่ดี มีคุณประโยชน์ ทั้งแก่การจรรโลงพระพุทธศาสนา และแก่ส่วนรวม คือประเทศชาติ อันเป็นที่เกิดที่อาศัย ในวงเล็บพุทธธรรมวารสาร ของพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ปีที่ สี่สิบสอง ฉบับที่ สองร้อยหกสิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กระแสพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ตรัส ต่อพระสันตะปาปาจอห์นปอนที่สอง ประมุขแห่งคริสตศาสนา นิกายโรมันคาทอลิก ในคราวที่เข้าเฝ้าณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีความว่า คนไทย เป็นศาสนิกชนที่ดีทั่วกัน ส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาอันเป็นศาสนาประจำชาติ จากเหตุผลโดยย่อดังกล่าวแล้ว จะเห็นได้ว่า ชาวพุทธทั้งหลายทั้งบุคคลและองค์กรต่างๆ ก็พากันเข้าใจ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาว่า พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ การบัญญัติให้ศาสนา ที่มีคนส่วนใหญ่ในประเทศนับถือเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่เรื่องเสียหายหรืออันตรายแต่อย่างใด มีรายงานการวิจัยของศาสตราจารย์ดอกเตอร์โรเบิร์ต เจบาโร ระบุว่า ห้าสิบแปด ประเทศ ในโลก ที่มีการ บัญญัติ ศาสนาประจำชาติไว้ ในรัฐธรรมนูญ และก็ไม่มีคนในศาสนาอื่นในประเทศเหล่านี้ ต่อต้านแต่อย่างใดเพราะ รู้ดีว่า ศาสนาดั้งเดิมของคนส่วนใหญ่ในประเทศนั้นคืออะไร ย่อมที่จะให้เกียรติเจ้าของประเทศ พระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทย ราวปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก สมัยเดียวกับที่เข้าไปเผยแผ่ในศรีลังกา จากพระธรรมทูตเก้าสาย ที่พระเจ้าที่พระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์อินเดีย ที่ส่งออกไปเผยแผ่พุทธศาสนา ประเทศไทยสมัยนั้นยังรวมอยู่ในดินแดนสุวรรณภูมิ จากปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พุทธศาสนาก็อยู่ในดินแดนไทยมานานถึง สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ปีแล้ว จากรายงานการสำรวจสภาวะทางสังคม และวัฒนธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่า ประชากรในประเทศไทย นับถือศาสนาพุทธ ร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหก นับถือศาสนาอิสลาม ร้อยละ สี่จุดหก และนับถือศาสนาคริสต์ ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ที่เหลือ คือผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆและ ผู้ที่ไม่มีศาสนา ในงานวิจัยของศาสตราจารย์ดอกเตอร์โรเบิร์ต เจบาโร ระบุว่า ประเทศที่ระบุศาสนาประจำชาติไว้ ในรัฐธรรมนูญ แบ่งเป็นสามกลุ่มคือ กลุ่มอิสลาม กลุ่มคริสเตียนและลัทธิเก่าในยุโรป และกลุ่มพุทธและฮินดู โดยกลุ่มอิสลามจะระบุชัดไว้ในรัฐธรรมนูญเลยว่า อิสลามคือศาสนาประจำชาติ ความจริงชาวพุทธ เมื่อเทียบกับศาสนาอื่น ถือว่ามีจำนวนน้อยมากเพียง หกเปอร์เซ็นต์ ของพลเมืองโลกเท่านั้นเอง ประเทศที่เคร่งในพุทธศาสนามากที่สุด คือภูฏาน มีการบัญญัติ ถึงกระบวนการแต่งตั้ง พระสังฆราช ในรัฐธรรมนูญด้วย รัฐธรรมนูญภูฏานบัญญัติไว้ว่า ศาสนาพุทธ คือมรดกทางจิตวิญญาณของภูฏาน ซึ่งส่งเสริมหลักการและคุณค่าของสันติภาพ ความไม่รุนแรง ความเมตตา และความอดกลั้น อีกประเทศหนึ่งที่มีการบัญญัติ พุทธศาสนาไว้ในรัฐธรรมนูญก็คือ ศรีลังกา โดยมีบัญญัติว่า สาธารณรัฐศรีลังกา ยกศาสนาพุทธไว้ในที่สูงสุด และโดยในนี้ เป็นหน้าที่ ของรัฐ ที่จะต้องปกป้อง และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในขณะเดียวกันก็ให้ความมั่นใจว่า ทุกศาสนาจะมีสิทธิตามมาตราสิบ และมาตราสิบสี่ แม้แต่ลาว ที่ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ ก็ยังบัญญัติว่า รัฐเคารพ และปกป้องกิจกรรมอันถูกต้องตามกฎหมายของชาวพุทธ และผู้นับถือศาสนาอื่น โดยระบุชื่อศาสนาพุทธอย่างชัดเจน ก็ในเมืองไทย เกือบเจ็ดสิบล้านคนเป็นชาวพุทธถึง เก้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ หรือกว่าหกสิบหกล้านคน แล้วทำไมเราจะระบุ ในรัฐธรรมนูญไม่ได้ ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง เป็นชาติไทย มาจวบ ปัจจุบันนี้ได้ ก็ด้วยพระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม อันเป็นหลักธรรมสำคัญ ทางพระพุทธศาสนา ทรงถือปฏิบัติ เป็นราชเป็นพระราชจริยาวัตร สืบต่อกันมา ถึงเวลาแล้ว ที่ชาวไทยทั้งชาติ จะต้องสำนึกรำลึกคุณ พร้อมสนองคุณูปการะ พระพุทธศาสนา ด้วยการตราจารึก ให้ชัดเจน โดยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยว่า ศาสนาพุทธ เป็นศาสนาประจำชาติ
สปภ.ปกป้องพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาปกป้องแผ่นดินไทย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ